สวัสดีครับ ผมนกจัดไปครับจากร้าน ที เอส Big Bike มือขวาของเฮียตี๋จัดให้ วันนี้พบกับ
ผมกลับอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
อะ
ทำไมวันนี้ผมขึ้นก่อนวะเฮีย
เออ ทำไมคุณมาแย่งซีนผมก่อนเลยเนี่ย
เออ มันต้องเฮียก่อนนี่หว่า
หลุดแท็กแล้ว
อะฮะ
หลุดแท็กแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
นะเอ้ามาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike ครับวันนี้นะที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะไม่ได้มีแค่นี้นะ
ไม่ได้มีแค่นี้
เอาทีละช็อต
อันนี้ฝูงแรดฝูงแรดฝูงแรด
วันนี้สามคลิปติด
อ่ะ
ก็จะเป็นฝูงแรด
ฝูงแรดฝูงแรด
ฝูง เอ็ม ที
อ่ะ
ฝูง Honda
อันน่ะ
นะ
หูมาสามค่าย
วันนี้สามคลิป
อืม
นะเอาทีละคลิป
เอาทีละคลิปก่อน
Z800 ไล่ตั้งแต่ปีสิบสี่ ปีสิบสี่ปีสิบสามครึ่งเอ๊ะ
เออ
ทำไมถึงปีสิบสามครึ่ง
สิบสามครึ่ง
ก็เพราะว่า ปี สิบสามจุดสิบสี่
อ๋อสิบสามจุดสิบสี่
อ่า
อ่ะ
และปีสิบสาม
ปีสิบสาม
ก็เหมือนกับอายุอ่ะ
อืม
สิบสี่ปี
อ่ะอันนี้
สิบสามปีครึ่ง
สิบสิบสามย่างสิบสามย่างสิบสี่
สิบสามย่างสิบสี่
สิบสามย่างสิบสี่
อันนี้สิบสาม
สิบสามน้องเล็กเรา
นะอ้าว วันนี้รีวิวให้ชมแบบ เขาเรียกว่าขายโละ
อืม
ขายโละ ที่อื่นเขาว่าหายาก
โละเลย อ๋อใช่
Z800 เขาว่าหายาก
โอ้หายากมาก
ราคาโดดขึ้นไปปีสิบหกนี่แม่ง สองแสนสองหมื่น
ใช่
นะ
ปีสิบสี่อย่างเงี้ยแม่งนู่น
นี่ คุณจะไปขายอะไรแพงขนาดนั้น
ใช่โอ้โห
นะ ลูกค้าก็เหมือนพระเจ้า
ครับ
นะ
บางที
ซื้อให้คล่องขายให้ไวขายให้ถูก
อ่า อืม
นะแล้วก็กินกำไรนิดหน่อยพอ
ใช่
นะเอาแค่ค่าลาบค่าน้ำตกข้าวเหนียวส้มตำพอ
ใช่เอาแค่ค่าข้าวเหนียว
นะเอาไล่ไปที่คันแรก kawasaki Z800 ปี สองพันสิบสี่ สีดำสภาพรถคันนี้โดยรวมถือว่า
อืม
ถือว่า
โอ้โห
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นะสภาพพร้อมใช้งาน นะ อุปกรณ์ตกแต่งก็นิดหน่อยนะ
ครับ
ล้อทำสีสีแดงอีกแล้ว
อืม
slip-on ปลายโยชิมุระแท้
ครับ
คาร์บอนบางชิ้น fairing สีดำ
ครับ
นะ ยางสวย ท้ายสั้น นะ คันนี้ถือว่าเอาไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า
อืม
สวยนะ
สวยครับ
แฟริ่งนี่ยังสวยอยู่นะ
ใช่
อ่ามีชิ้นคาร์บอนบางชิ้น
อืม
อ่า
แต่ไล่น็อตไทเทนะฝาเครื่อง
มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดหน่อยรอยขนมงขนแมวขนหมา
ใช่อืม
นะไม่ สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
ฟังเสียงหน่อย พูดทำไมมันนิ่มยังอะ
โอ้โห
อ่ะ
กดนิดเดียวติดเลยเป็นไง โอ้ย
โอ้เสียงท่อแท้ที่แม่งบาดใจ
เออ
อ๋อ ราคา ยังไม่บอก
ยังไม่บอก
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
อานะ
อ้าวมา
มาต่อยคัน
คันนี้คันนี้ก็โละนะ รอบที่แล้วคันนี้เป็นท่อเดิม
ข้อเดิม
ใส่ท่อ เอส ซี มาเลย
ใส่ เอส ซี ไปเลย
นะ อุปกรณ์ตกแต่งก็พอมีนะไม่ว่าจะเป็นชิวหน้ามือเบรกมือคลัตช์ คันนี้ก็มีริ้วรอยตามการใช้งาน
ครับ
สีนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะแต่เครื่องดี
เครื่องดี
นะรับประกันเครื่องยนต์ให้ ล้อทองกาดหม้อน้ำแต่งนะหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำแต่งหมดปัญหาเรื่องความร้อน
ใช่ปีเนี้ย
ท่อ เอส ซี คาร์บอน
โซ่สเตอร์เหลือๆเลย เนี่ยก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานพวกรอยพวกนี้ถลอก คาร์บอนแบบ ถลอกเป็นริ้วรอย
ไม่หมื่นเก้า
ใช่ โอ้ย อะไรมันจะลั่นขนาดนั้น
ขอเสียงหน่อย โอ้โห
โอ้โห เจอสองคันนี่แสบแก้วหู
พ่อกระป๋อง
<laughs>
<laughs> นะโคตรลั่น
ครับ
เอาคันสุดท้ายคันนี้ลดราคาแม่งเลย
เออน้องเล็กแล้ว
นะ
อืม
เปิดอยู่สิบสี่กว่า
ใช่
ไม่ขายแล้ววันนี้
ไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว
เดี๋ยวฟังราคาตอนสุดท้ายเลยเดี๋ยวจะไล่ให้ฟัง
ครับผม อืม
สีเขียวคันนี้คุ้นคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตา
อ่า
นะ ท่อแต่ง ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
ใส่ท่อเดิมให้
ใส่ท่อเดิมไป
เพราะอะไรไม่รู้ไหม
ครับผม
พอรถดำใส่ล้อดำแล้ว
อืม
พอมาเจอท่อดำนี่แม่งลงตัวชิบหายอะ
อืม ใช่ทีแรก
นะ
มันไม่ค่อยสวยอ่ะ นับสภาพ ผมว่าแม่งสวยอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
นิ่มๆเงียบๆไป
โอ้โห เงียบ
ลั่นหน่อยเอา พอ
ๆโอ้โห ค่อยเบาหูหน่อย
นะ
<laughs>
โอเคฟังราคาเลย
อ้าวป่ะ
ปีสิบสี่
ครับผม
แสนสี่เก้า
แสนสี่เก้า
เออ
อุ้ย
เอาแค่นี้พอ
อือหือ
ปีสิบสามครึ่ง
สิบสามครึ่ง
แสนสามเก้า
แสนสามเก้า
ลดค่อยๆลดลงมา
โอ้ยลดลงนี้
ปีสิบสาม
อ้าว
แสนสองเก้า
โอ้โหแสนสองเก้า
เฮ้ยนี่แม่งจะ อี อาร์ อยู่แล้วล่ะ
นี่จะจะอีอาร์แล้วนะ
นะ แสนสองเก้า
ครับ
แสนสามเก้า
แสนสามเก้า
แสนสี่เก้า
สี่เก้าเป็นไง
เรียกว่าอะไรรู้ไหม
ครับผม
ขายโละ
ขายโลเลย
ขายโละนะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวรีวิวอีกสองคลิปสวัสดีครับ
ลบไป ครับผม